สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาทำเมนูเอาใจสายสุขภาพกันบ้างนะครับ พี่สาวผมกำลังจะลดน้ำหนักด้วยถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ ส่วนตัวผมยังไม่ลดหรอกครับ <laughs> วันนี้ทำ mango salsa เสิร์ฟกับอกไก่นะครับ recipe สามารถพลิกแพลงได้นะครับ ไม่มีพริกหยวกก็ใส่มะเขือเทศ สามารถเติมอะโวคาโดลงไปได้ มะม่วงเราจะใช้พันธุ์ไหนต้องลองชิมดู เลือกที่ตัวเองชอบนะครับ อย่ายึดติดกับสูตรมาก ทำอาหารให้มีความสุขครับ เข้าใจไหมครับหืมมะม่วงไม่ต้องหั่นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมอยากทำเหมือนไปเห็นที่เอเชียทีคมา <laughs> หั่นมะนาวซอยผักชีรอไว้เลยครับ หลังจากที่หั่นทุกอย่างให้เล็กๆแล้วเราก็เอามารวมกันเลยแบบนี้ สีสันดูน่าทานมากเลยนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือ มะนาว olive oil นิดหน่อย คลุกให้เข้ากัน แล้วก็พักเขาไว้ก่อนนะครับ ผมเอาอกไก่